สวัสดีครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานอย่างร้อนแรงนะครับ รูเบน อามารินพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ฟอร์มแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรามาเจาะกันดูนะครับว่ามีปัจจัยสำคัญอะไรที่อาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับ รูเบน อามารินผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพาพลพรรคปีศาจแดงทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม หลังจากนัดล่าสุดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดชนะไบรตันไป 4-2 ส่งผลให้คว้าชัยชนะ 3 เกมติด และขึ้นไปอยู่อันดับที่ 6 ของตารางพรีเมียร์ลีก มี 16 คะแนนจาก 9 นัด แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงมีคะแนนตามจ่าฝูงอาร์เซนอลถึง 6 แต้ม แต่ระยะทางของฤดูกาลนี้ยังคงอีกยาวไกล และนี่คือเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงแชมป์ในฤดูกาลนี้ อย่างแรกเลยก็คือไร้เกมยุโรป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถใส่ได้เต็มที่กับโปรแกรมการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีก เนื่องจากฤดูกาลนี้แมนยูไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังกับการต้องไปเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรป นอกจากนั้นแมนยูยังตกรอบคาราบาวคัพไปแล้วตั้งแต่หัววันทำให้สามารถมาเน้นเต็มที่กับเกมลีก ไม่เหมือนกับทีมดังอื่นๆ ที่ต้องไปเล่นในถ้วยยุโรป อย่างทางด้านลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึงเชลซี ประการถัดมาไบรอัน เอมโบโมกับอามัด เดียโลจูนกันติดแล้ว ไบรอัน เอมโบโมปีกทีมชาติแคเมรูน นับเป็นดีลที่คุ้มค่าหลังแมนยูลงทุนซื้อมาจากเบรนท์ฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 6 ล้านปอนด์ เอมโบโมทำไปแล้ว 4 ประตูและ 1 แอสซิสต์ในลีกฤดูกาลนี้ และเขากำลังทำผลงานประสานงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอามัด เดียโลที่รับบทวิงแบ็กฝั่งขวาได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกัน ประการถัดมามัทเทียส คุนย่าเขามาแล้ว ในที่สุดคุนย่ากองหน้าทีมชาติบราซิลก็ปลดล็อกยิงประตูแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้ว ในเกมชนะไบรตันหลังจากย้ายมาจากวูฟแฮมตันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในเวลานี้ 3 ประสานแดนหน้าทั้งไบรอัน เอมโบโม เซสโกและคุนย่าต่างก็ทำประตูได้หมดแล้ว ส่งผลให้ความกดดันลดหายไป และพร้อมจะเดินหน้ายิงประตูอย่างต่อเนื่อง ประการถัดมาแมทไทเดลิทแข็งแกร่งเกินเบอร์ อีกหนึ่งนักเตะแมนยูที่ทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้ก็คือทางด้านแมทไทเดลิทปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นตัวหลักในแนวรับของรูเบน อามาริน กองหลังวัย 26 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งและเป็นหัวใจในแผงหลัง โดยโดดเด่นทั้งลูกกลางอากาศและภาคพื้นดิน และประการสุดท้ายผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้ กรณีแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเสียวกันตลอดเวลาเห็นทางด้านอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนยืนเฝ้าเสา เพราะเขามักจะก่อความผิดพลาดให้เห็นเป็นประจำ อย่างไรก็ตามเวลานี้แมนยูอุ่นใจขึ้นมาก หลังทางด้านเซเน่ ลัมเมนส์ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งและมีส่วนช่วยทีมคว้าชัยในเกมลีกมา 3 นัดติดต่อกัน นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงมีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ข้ามไปดูเจดอนซานโชนะครับทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ครับกับทางด้านแอสตันวิลล่าในรูปแบบของการยืมตัว มีรายงานข่าวนะครับว่าทางฝั่งของแอสตันวิลล่านี่สามารถที่จะยกเลิกสัญญาได้ครับ ทีนี้ตกลงเป็นยังไงบ้างนะครับแมนยูจะเรียกเจดอนซานโชมาไหมนะครับสามารถจะยกเลิกสัญญาก่อนจบฤดูกาลได้หรือเปล่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าจะไม่เรียกเจดอนซานโชกลับจากการยืมตัวที่แอสตันวิลล่าหลังจากสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าสัญญาของปีกวัย 25 ปีไม่มีเงื่อนไขยกเลิกกลางฤดูกาล ซานโชย้ายจากแมนยูไปร่วมทีมของทางด้านอูไนเอเมรี่ด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มนักเตะส่วนเกินของรูเบนอมรินที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามกรณีของเจดอนซานโชแตกต่างจากมาคัส แรชฟอร์ด ที่เคยแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตอนที่ย้ายไปอยู่กับวิลล่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนจนได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา ตัวของเจดอนซานโชยังไม่สามารถสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลยนะครับยังไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นัดเดียว มีเพียงลงเล่นในยูโรปาลีกรวม 99 นาทีเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกลงมาเล่นเป็นตัวสำรองและก็โดนเปลี่ยนตัวออกด้วยนะครับ มีรายข่าวก่อนหน้านี้ว่าวิลล่าอาจพิจารณายกเลิกสัญญายืมตัวทางด้านเจดอนซานโชหากเจ้าตัวไม่สามารถยึดตำแหน่งในทีมได้ แต่ล่าสุดเดลิเมลสื่อดังของอังกฤษออกมายืนยันว่า เจดอนซานโชจะไม่กลับมาอยู่กับแมนยูนะครับถ้ายังไม่หมดฤดูกาลนี้เนื่องจากไม่มีเงื่อนไขยกเลิกสัญญาในเดือนมกราคม เจ้าตัวยังคงเหลือสัญญากับแมนยูไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนะครับและมีออปชั่นที่จะขยายได้อีก1ปีซึ่งหากแมนยูใช้สิทธิ์ดังกล่าวคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็น่าที่จะขายทางด้านเจดอนซานโชออกจากทีมซะมากกว่าเพื่อที่จะเรียกอะไรกลับคืนมาได้บ้างครับหลังจากที่ลงทุนกับนักเตะไปค่อนข้างจะเยอะ แต่บอกไปเลยนะครับถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกที่จะใช้การขยายออปชั่นแล้วก็ เป็นแนวความคิดที่ผิดพลาดอย่างมากครับเพราะว่าถ้าหากขยายสัญญาออกไปนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางด้านเจดอนซานโช ในอัตราที่สูงมากๆนะครับแล้วเจ้าตัวไม่มีอนาคตกับแมนยูอยู่แล้วและอย่างหนึ่งฟอร์มการเล่นของเขาในเวลานี้คงไม่มีสโมสรไหนหรอกครับที่กล้าที่จะมาลงทุนกับทางด้านเจดอนซานโชเพราะฉะนั้นแมนยูคิดดีๆนะครับก็ในเมื่อขาดทุนมามากมายแล้วนะครับก็ปล่อยให้มันจบๆไปดีกว่าครับอย่าเลยนะครับอย่าไปคิดพิจารณาที่จะใช้ออปชั่นในการขยายสัญญากับนักเตะคนนี้อีกเลยครับ มีการเปิดเผยสถิติของทางด้านเซเน่ลัมเมนส์นะครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโหดูจากสถิติแล้วอะไรมันจะเก่งเวอร์ขนาดนั้นครับ หลังจากลงเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3นัดนะครับแล้วก็ทีมนี้ยังไม่แพ้เลย เจ้าตัวนี้ทำสถิติติดท็อป 5 ในทวารพรีเมียร์ลีกหลายด้านนะครับทั้งเรื่องของการเซฟการเปิดบอลนะครับและก็ผ่านบอลยาวมากที่สุดอันดับหนึ่งของลีกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับในช่วงหลายๆนัดที่ผ่านมาและหนึ่งในนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับคำชมมากๆเลยก็คือลัมเมนส์ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมครับที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่เกมเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์2-0 หลังจากนั้นนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ชนะลิเวอร์พูล 2-1 แล้วก็ชนะไบรตัน4-2 ครับ ลัมเมนส์ลงสนามไปแล้ว3เกมนะครับเสียไป3ประตู ผลงานของลัมเมนส์โดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับลงเล่นไป3เกม270นาทีเซฟไป11เซฟนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การเซฟนี่สูงถึง 78.57% ผ่านบอล138ครั้งครับผ่านบอลยาว117ครั้งคลีนชีท1ครั้งครับถ้าหากเอาไปเทียบกับผู้รักษาประตูพรีเมียร์ลีกคนอื่นๆแล้วล่ะก็ ต้องบอกนะครับว่าแหมเก่งเหนืออายุจริงๆอ่ะนะครับอายุขนาดนี้ไม่นึกเหมือนกันนะครับว่าฟอร์มจะโดดเด่นได้ขนาดนี้ ผ่านบอลยาวมากที่สุดอันดับที่1ครับผ่านบอลทะลุไปข้างหน้ามากที่สุดอันดับที่1ชนะดวลคู่แข่งมากสุดอันดับที่1ครับป้องกันประตูมากสุดอันดับที่2เปิดบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายมากที่สุดเป็นอันดับที่2เซฟมากที่สุดเป็นอันดับที่3นะครับแล้วก็อัตราการเซฟสูงสุดเป็นอันดับที่4ก็หวังว่าจะรักษาฟอร์มอย่างนี้ให้มันได้ตลอดรอดฝั่งนะสำหรับทางด้านลัมเมนครับอย่าลืมนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ยังคงมีการพิจารณาที่จะดึงผู้รักษาประตูคนใหม่เข้าสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับ และกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ